สุ่มได้ Drogba จากสุ่มฟรี ผมเปิดฟรีได้ครับ กดอ่านเพิ่มเติมได้ standard <laughs> พอเลยพอเลยอย่างงี้
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
อันนี้
สวัสดีฮะ <laughs> อะไรอะไร เอเดนอาซามาแล้วกำลังจะสวัสดีเลยสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เรามาเปิด Epic อาซากันดีกว่าครับผมเนาะเอเดนอาซาดิดิเย่ Drogba นะครับผมแล้วก็
ไม่ใช่เหรอ
ชินจิคากาวะนี่ไง Drogba ร่างใหม่แล้วมีโขกโลกันด้วยนะ bullet header skill พิเศษนะครับเอเดนอาซาตำนานเชลซีนะครับผมหลายคนเปิดกันไปแล้วพ่อก็เปิดไปแล้วนะครับโดยใช้ทองเปิดนะครับผมก็ได้ครบทั้งสามตัวไปแล้วล่ะนะครับแต่คลิปนี้เราจะมาเปิดฟรีกันดีกว่าครับผม
เปิดฟรีรัว
ได้อะไรเออได้อะไรไม่เท่าได้ของฟรีอ่ะเอาดิผมเห็นหลายคนนะครับคอมเมนต์บอกว่าได้อาซาฟรีได้ Drogba ฟรีกันหลายคนเลยนะครับแต่ไม่รู้จริงจริงหรือเปล่านะจริงบ้างไม่จริงบ้างเออจริงอ่ะเราเชื่อเราเชื่ออ่ะวันนี้นะครับ
จริงดิ
จริงๆมันมีตำนานแจกฟรีด้วยนะห้าตัวนะครับ
ใครอ่ะ
นี่นี่นี่แพ็คนี้กิจกรรมนี้ พอทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่นการเก็บอีเวนต์ตำนานเปิดฟรีนี่นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับในช่อง bomzaghi4 นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันรัวๆนะครับดูซิว่าจะได้อาซา Drogba หรือว่า Kagawa สักตัวหรือเปล่านะครับผม
มีเกลือไหมเนี่ย
เอามีเกลือสิหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเห็นไหม
โอ้โห
แต่เปิดฟรีได้ทุกทุก ไอ ดี ไงเนี่ยเราเปิดอันนี้กันรัวๆนะครับแล้วก็สำหรับไอ้ตำนานฟรีนะครับตรงนี้นะฮะก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าเคลียร์ยังไงเก็บยังไงนะสองแพ็คนี้นะครับมีห้าตัวนี้นะครับเลือกได้เลยฟินอยากได้ใครเลือกได้เลยเนี่ยห้าตัวนี้นะอ่าชอบปะล่ะ
อย่าได้เนี่ยเฟชเชอร์
ใคร เฟชเชอร์อ่า เคลียร์ยังไงไปดูได้นะครับผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับแต่บอกก่อนนะครับผมยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ในสัปดาห์นี้นะครับ <laughs> มีเงื่อนไขนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราสลับกันเปิดนะครับสำหรับเอเดนอาซานะครับใครจะปั้นไก่ Drogba ก็สบายเลยเนี่ยเพราะมีเปิดเปิดฟรีอ่ะว่าไม่ต้องไปใช้ทองเปิด
ปั้นไก่ฮาซาเลย
เออปั้นไก่อาซาปั้นไก่ Drogba นี่สบายบือสะดือโบเลยนะครับผมปะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขอใช้คำนี้หน่อยนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ไปเปิดฟรีกันดีกว่าสลับกันคนละครั้งนะครับดูซิว่าใครจะดวงดีกว่ากันนะครับผมไปผมเปิดก่อนละกันครับลุย ขอเลยตัวแรก
โอ้โห
แบบนี้เกลือหรือเปล่าไม่แน่นะพอเปิดพอเปิดไป หลังคาเทาแบบนี้เนี่ยแล้วข้างในเปลี่ยนเป็นสีทองเฉยเลยเป็นสีเหลืองเฉยเลยได้ Drogba เฉยเลยนะครับแต่ไม่ใช่ครั้งนี้นะฮะ เฮ้ยนี่ไงมหาเทพเวลเบกโอ้ยผมขาวแล้ววะ
Drogba อะไรไง
อ่ะไปไอดีถัดไปครับ ลองไล่อ่านคอมเมนต์นะผมได้ Drogba ฟรีผมได้อาซาฟรีนะครับดูซิว่าเราจะดวงดีกับเขาบ้างหรือเปล่าอ่ะตาฟิน
โอ้ยง่ายๆว่ะ
เออสลับกันสลับกันตาฟินนะ จริงๆมันมีเปิดฟรีไอ้ตำนานแบบสุ่มสองร้อยห้าสิบตัวในตู้เลยนะแต่ว่าเรายังไม่เปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์อีเวนต์เปิดทีเดียวสิบกว่าสิบกว่ารอบนะครับต่อหนึ่ง ไอ ดี นะฮะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ส่วนเลสไปเถอะบางคนนี่คือได้ปุ๊บนี่ขายอลิสซิเล็กบูสเตอร์
โอ้
<laughs> ไปฮะ
โอ้ยเปิดเลยเหรอ
เปิดเลยอธิษฐานด้วยเหรอ
โอ้ไม่ต้องมีหรอก
ต้องขอพรด้วยเหรอ เกลือป่ะเงี้ยเกลือแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่เกลือไม่ไม่รู้พูดไงล่ะ
เออมันถ้ามันจะเปลี่ยนสีมันต้องอย่างน้อยมันต้องเป็นเขียวก่อนใช่ป่ะถ้าถ้าเทาและขาวแล้วเปลี่ยนเป็นทองเนี่ยมันจะยังไม่เคยเห็นแต่ถ้าเทาเขียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นทองนะโอเคได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวก็คาร์ลอสเหมือนหน้าเหมือนที่ชาลิสันเลยในการ์ดอะ มาครับต่อครับ
มันตันเท่าไหร่เนี่ย
ใครอะ
Drogba
Drogba ร้อยหก
ร้อยหกเลยเหรอ
ร้อยหก bullet header ร้อยหกเอาดิ
ใช่เหรอ
เอ้าร้อยหก
แล้วฮาซา
โคตรโหดตัวไอไอตัวร่างเก่าร้อยสามอาซาน่าจะสักร้อยห้าเนาะลองกดเข้าไปดูดิ
ฮาซา เยอะแล้ว
ลองกดเข้าไปดูสไตล์อะไรอะ
โอ้ย
playmaker
ก็พอได้อยู่อะ
แต่ถ้าใช้ดีต้องเป็น winger
วิงเกอร์
เออเสียดายตรงนี้แหละนะแต่เล่นกลางรุกได้นะครับอาจจะอารมณ์คล้ายๆกับเนย์มาร์ไง ผิวๆครองบอลดีๆเนาะอาจจะไม่ได้ไวมากแต่ speed ต้นดีนะครับ
แต่ไม่รู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองรีวิวกันครับเดี๋ยวจะเปิดโชว์แล้วกันเปิดฟรีโชว์อ่ะดิ <laughs> เปิดได้โฟอ่ะดิ
มา โอ้ยโชว์เลย
ขอตัวหนึ่งฮึบ
โอ้โห
เกลือ ใครจะเปิดได้ก่อนกันนะแต่พ่อมีลางสังหรณ์ว่าเราต้องได้สักตัวหนึ่งอะแต่จะเป็นตัวไหนนั่นแหละ
ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นไอดี
นะ
โฟทีมเชลซีด้วย
ครั้งต่อไปเหรอ
ไอดีเนี่ย
ไม่ใช่ยังไม่ถึงเอออันนี้เหรอเอา
ใช่
แล้วทองมีเปิดปะเนี่ยมีหกร้อยเองว่ะ
หกร้อย
เดี๋ยวไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์ภารกิจนะครับมีให้เคลียร์เนี่ยวันเนี้ยเคลียร์ได้สามร้อยเลยนะสามร้อยทองเลยนะครับเนี่ยเคลียร์ตรงนี้นะครับผมสามารถเก็บได้สามร้อยทองเลยนะครับสามร้อยบวกหกร้อยก็เป็นเก้าร้อยเลยนะเดี๋ยวเปิดจุ่มหนึ่งนะครับผมเออเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งที่มาเปิดเปิดจุ่มหนึ่งนะครับผมของอาซาแล้วกันนะครับนี่ไอดีเชลซีนะครับอันนี้ Drogba ร่างดึกดำบรรพ์นะ
โหร่างเก่าจัด
<laughs> ร่างเก่าแล้วก็มีร่างกว่านั้นอีกนะครับร้อยสามและล่าสุดร้อยหกอ่ะเด้ อ่ะแล้วเมื่อกี้ฟินเปิดสองรอบติดเลย
ลืมตัวลืมตัวลืมตัว
<laughs> เออมาต้องได้สักตัวแล้ววะ
มีการร้อยด้วย
ไอดีนี้เป็นไอดีลิเวอร์พูลนะแต่ว่าไม่มีไม่มีตัวลิเวอร์พูลไม่เป็นไรแต่การ์ดไฮไลท์ยังมีใครน่าสนใจบ้างเผื่อแบบได้ตัวลิเวอร์พูลนี่
เฮ้ย เอเลียดเอเลียด
เอเลียดเอเลียดเจ้าหนูเอเลียดนะอ่าไปครับต้องได้สักตัวเนี่ยแต่ว่าจะเป็นใครนี่แหละนะและใครจะเปิดได้
ฮาซามา
อาซามาครับอ๋อเอ้ยแต่ Drogba ร้อยหกนะ
โอ้ยฮาซาดีกว่ามันไม่เคยมีเลย
อือหือ
ในเกมเนี่ยเขาข้ามไปเลยไม่ได้หรอก
เพื่อเพื่อ
โอ้โห
เนโต้
นึกว่าจะแบบข้ามมาได้เลย
อืม อันนี้อันนี้อดีแมนยูป่ะคุ้นๆจำไม่ได้จำไม่ได้
แมแมนยูป่ะ
เมอแมนยูแต่ไม่เอ้ยใช่ป่ะลองดูดิลองดูทีมมีมีฟูลแมนยูป่ะเหมือนคุ้นๆนะถ้าเป็นแมนยูแล้วได้คากาวะนี่คือแจ่ม
โอ้ยู
ไม่มีป่ะ
ยูเป็นตุ๊ด
อ้าวลิเวอร์พูลมีหลายไอดีมีหลายทีมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงไอดีแมนยูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าได้คากาวะมานี่อย่าเออ
แจ่มไหมอะ แล้วใครเปิดอ่ะ
อย่าทำเป็นเล่นไปนะเพราะเปิดร้อยหนึ่งได้เบคแคมจำได้ป่ะไอดีแมนไอดีเกลือแมนยูอ้าวฟินเปิดแล้วอันนี้แล้ว
เฮ้ยพ่อเปิดสิ
ตาที่สามของฟินเพราะเพราะเปิดไปแล้วสองก็สลับกันไม่เป็นไรตอนนี้ตา
พ่อเปิดสิ พ่อเปิดเลยพ่อเปิดเลย
อ่า
เผื่อเผื่อเปิดได้ไงไม่
โอเคไป ขอตัวหนึ่งครับผมตัวไหนก็ได้
โอ้โหเท้าปึ๊ดเลยเว้ย
ต้องข้ามไหม
ข้าม
ข้ามเลยเหรอ ถ้าข้ามมาแล้วได้ขึ้นมานี่อาซาเลยหน้าเหมือนน่ะ
เหมือนตรงไหนอะ
ลูอิสคุก อันนี้แหละ full แมนยูแต่อาจ
ไหนแมนอยู่
อ่าลองเปิดดูสิแต่อาจจะสวยหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันอาจจะยังอาจจะยังไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่ถ้า
ต้องสวยดิ เนี่ยเหรอ
เออแต่มันก็มีความหวังไงว่าถ้าได้ Kagawa มามันก็จะดีถูกปะนะแรดฟอร์ดนี่เป็นไงแรดฟอร์ดตอนนี้เนี่ย
โอ้โห
โดนโละแล้วจะโดนโละแล้วนะครับมกรานี้อาจจะได้ไปอยู่ลีกซาอุซาอุ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับมันเป็นวัฏจักรครับผม
เป็นหมอเลย
เอออ่ะไปขอสักตัวหนึ่งเหอะอย่าแต่ว่าแต่ Kagawa เลยพี่นะขอใครก็ได้สักตัวนะในแพ็คเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ได้เลย
เออยังไม่ได้สักตัวและไฮไลท์ก็ยังไม่ได้ให้ได้ไฮไลท์บ้างยัง
ไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่ะขอใครสักตัวก็ได้
มีสูตรว่าตอน
<laughs> ก็ดีใจแล้วนะครับผม ไปครับ ขอใครก็ได้สักตัวหนึ่งนะขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
เอาไม่ได้อะ
อะไรวะ
ไม่จะลมอ่ะ
ไฮไลท์ก็ไม่มีไฮไลท์ก็ไม่ให้เลย
ไม่ได้การแล้วอ่ะ
ลองไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยลองไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมได้อาซาฟรีผมได้ Drogba ฟรีผมได้ Kagawa ฟรี
ผมได้ไว้ฟรี
ผมได้เบนไวท์ฟรีครับ <laughs> ทำ full team แล้วมันดีต่อใจนะครับถือว่าการ์ดอาจจะยังค่าพลังไม่สูงเป็นการ์ดเก่าๆแต่มันก็สวยอ่ะนี่ full อาร์เซนอล
มีแล้วเนี่ย
เอออาร์เซนอลนะครับผมแต่แพ็คนี้ไม่มีอาร์เซนอลไม่เป็นไรเสียดายนะไม่เป็นไรแต่
ขอเชลซีหน่อย
เออ Drogba ก็เคยอยู่อาร์เซนอลนะ
เฮ้ยแต่ว่า
Drogba เคยอยู่อาร์เซนอลเชื่อป่ะเนี่ย
รู้แต่ว่าเขา
ฮะใช่เลย <laughs> ล้อเล่นไม่เคยอันนั้นอเดบายอ
อ๋อ
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
เออรู้เฉย อ่ะจัดหน่อย
เนียนเนียนเนียน
ขอตัวแรกสักตัว
เอาเปิดไปได้ป่ะ
ยังยังไม่ได้กดรับนี่
อ๋อลืม
ขอโชว์หน่อยเอเดนอาซาฟรีครับของฟรีมีในโลกนะครับฟินจะเปิดชูนะฮะ
ครับ หนึ่งสองครับ โอ้สูตรนี้แหละได้
หลังคามันไม่เปลี่ยนสีเลยมันเทารัวๆเลยว่ะ เขียวไม่มาฟ้าไม่มี
ทำไงดีเนี่ย
เหลืองไม่มาทองก็ไม่มาอือหืออดัมโทนี่อดัม
ลางลางเริ่มไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแน่นอนเพราะคิดว่ามันต้องมาแน่นอน อันนี้ตาใคร
ตาพ่อ
เดี๋ยวจัดโชว์เดี๋ยวจัดโชว์อยากอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวจิ้มให้เลยอยากได้ตัวไหน
อันนี้อันนี้ อาอาซาวะ
อาซานะเดี๋ยวจิ้มให้เลยสูตรก็คือว่ากดไปที่อาซาหนึ่งครั้งนะครับ
เอาเอามามา
อ่าแล้วก็กดออกมานะครับแล้วก็กดออกมานะครับแล้วก็ไปเติมทอง <laughs> หยอกครับไป
เพื่อ อ๋อ
ขอสักตัวหนึ่งเด้ขอสักตัวหนึ่งใครก็ได้อื
แค่เนี้ย
ม มันไม่เปลี่ยนสีเลยว่ะเดจาวู
ทำไงดีอ่ะ
ข้างในก็ไม่เขียวไม่มีอะไรทรงเลเซอร์อะไรเลยนี่ผ่านไปกี่ไอดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยกดทองเลยมา
ผ่านไปกี่ไอดีเฮ้ยเราคอนเซ็ปต์เราเปิดฟรีก่อนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเปิดเปิดทองเปิดทองเปิดไปแล้วไง
อ๋อ อันนี้ฟูลมาริดเนี่ย
ฟูมาดริดใช่เออ
อ๋ออ่ะอ่ะ
อาซามาใส่มาดริด
เออ
เนี่ยมีคนได้ฟรีด้วยดูดิ
ได้ฟรีเหรอ
เออดวงผมคงจะหมดแล้วครับปีนี้เปิดฟรีได้ Drogba กับชไนเดอร์
เฮ้ยไม่เป็นไรปีจะจะปีหน้าแล้ว
เออ ด็อกบาก็ได้ฟรีเหรอชไนเดอร์ก็ได้ฟรีเหรอโอ้โหผมเปิดได้ Drogba อยากให้พี่สอนอัพเดี๋ยวจัดรีวิวให้ครับ
ครับผม
ได้เบลติเปิดฟรีสองครั้งหืมดวงโคตรดีจาก
โชคดีอ่ะ
สองร้อยห้าสิบตัวเปิดได้อะเปิดได้ฟรีอะนี่นี่ก็เปิดได้ฟรีเหมือนกันนะครับสองร้อยห้าสิบตัวผมได้ฟรีคนไหนไม่รู้ สุ่มฟรีได้ Kagawa แต่ใจอยากได้อาซาแหมเอาไปเถอะครับ <laughs> ของฟรีเปิดของฟรีได้ อาร์ บี บาซ่านั่นไงเบลติผมได้ Drogba ฟรีจะร้องไห้ครับเสียเงินไปเยอะมากแต่ได้ของฟรีดีๆครั้งแรกโอ้ยินดีด้วยครับอืม
โอ้ย ครับผม
สุ่มได้ Drogba จากสุ่มฟรีผมเปิดฟรีได้ครับกดอ่านเพิ่มเติมได้ standard <laughs> พอเลยพอเลยงี้ ในเมื่อคนอื่นเขาเปิดฟรีกันได้เยอะแยะทำไมเราจะเปิดไม่ได้ฟินเอ้ย
ได้เหมือนกันเลยเปิดเปิดฟรีได้เหมือนกัน
เอออ่ะ จัดเลย
เปิดฟรีได้ผมเนี่ย standard standard
ต้องมีความเชื่อมั่น ผมเปิดฟรีได้ครับผมเปิดฟรีได้เป็นไวท์ standard
แล้วเปิดฟรีได้ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ตาใครอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้แล้ว เพราะว่ากว่ากว่าเราจะโหลดเข้าโหลดออกนี่เราลืมนะครับว่าจะเปิด ไอ ดี ใหม่นี่คือมันใช้เวลานะประมาณสามนาที สองสาม นาทีนะกว่าจะเข้าลืมไปเลยนะครับผมมา Drogba มีคนเปิดได้ฟรีได้เยอะนะครับผมอาซาก็มี Kagawa ก็มานะครับผมและเราล่ะครับเรานะครับขอใครก็ได้สักตัวนึงเถอะ
โอ้โหโอ้โห
อะไรวะ
มันเทาทุกอย่างเลยหรือว่าพ่อใส่ใส่ใส่เสื้อสีแดง
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเราได้ออสการ์บ๊อบ
บ๊อบ
บ๊อบบ๊อบ
<laughs>
เดี๋ยวเราลองเปิดแพ็คนี้ก่อนบ้างครับเพราะเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่ามีคนเปิดได้เบนติเยอะเหมือนกันนะ
มีไฟเฉยเลย
เออเนี่ย
แต่ว่า
ตั้งสองร้อยห้าสิบตัวในตู้อะดิโอ้
แต่อาซายไม่ได้นะ
แค่ร้อยห้าสิบเรียกว่ายากเลยนะครับเออเดี๋ยวลองดูนี่เผื่อเผื่อฟุกเผื่อฟุก ปึ๊บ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 
โอ้โหเดี๋ยวจะฟุก
อืมเคลียร์แบบไหนเปิดเพิ่มแบบไหน
เดี๋ยวว่าจะฟุกเลยอ่ะ
นะครับก็ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเออสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะนะในแพ็คนี้นะครับก็ไปดูได้ในช่อง bomzaghi4 นะครับแล้วเราก็มาเปิดอาซาครับขอสักตัวหนึ่งเถอะพี่เอ๋ย
มาเออมา
ขอสักตัวหนึ่งเถอะเปิดมาเยอะแล้ว
โอ้โหมีแต่ไฟแม่
ไม่มาเลวิสคุกเอ้ยตัวเดิมปะเนี่ยเหมือนเราได้ไปแล้วในตัวเนี้ยไอ้คุกคุกเนี่ย
ไข่ไว้ตรงนั้น
ใช่ปะ สูตรนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเตะจุดโทษก่อนแล้วออกมาเปิดเออลองดูลองดู
สูตรเลย
ไม่รู้ก็ต้องหาทำไปเรื่อยอะนะมันจะได้มี แรงบันดาลใจหน่อยนะฮะ สูตรมันไม่มีจริงในโลกหรอกแต่ว่า
แต่ว่า
ก็เหมือนกับ อะไรอะผีไม่ไม่มีจริงอะแต่เราก็ไม่ลบหลู่อะถูกป่ะ
เฮ้ยมีมีมี
<laughs> มีป่ะ
ไม่มีหรอก
ผีแดง
อะไร
<laughs> ยิงให้เข้าถ้าเกิดถ้าเกิดติดเซฟ กำลังจะบอกว่าถ้าเติบติดเซฟเราจะเปิดได้ถ้าติดถ้าไม่ติดเซฟอย่างนี้แสดงว่าเราเปิด
ไม่เกี่ยววะ
เกี่ยวปะก็คิดไปเรื่อยเพราะว่าคิดไปเรื่อยอ่ะเออ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันก็ต้องหาเรื่องคิดไปเรื่อยอ่ะแต่มันน่าจะให้เราได้สักรอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดอีกประมาณสักห้าหกรอบนะครับผมจะหมดแล้วนะเนี่ยจริงๆมันมีอีกนะครับแต่ว่าเอาแค่นี้แหละมันมัน
ใครนี้ใครนี้ใครนี้ไม่ได้นะ
เออมันต้องได้บ้างดิคนอื่นเขาเปิดไอดีเดียวก็ได้เราเราเปิด
เออ
รัวๆตั้งกี่ดีเลยเนี่ย
ทำไงเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โห
อุตส่าห์ตะโกนขู่แล้ว <laughs> แล้วเทาล้วนๆเลยนะ
โทมิยาสุ
อื้อหือ อะไร
อะไรอ่ะ
เออพี่โคเขาอยากรู้ว่าตำแหน่งในฝันของคุณในชีวิตจริงเนี่ยคุณชอบเล่นตำแหน่งอะไรเออเอาเลือกดิเลือกดิโหวตโหวตโหวตได้ skill ฟรีได้ skill ฟรีพ่อเลือกไปแล้วดูซิว่าจะเหมือนพ่อป่ะอ่ะ
ถ้าพ่อ อย่าเล่นเลยนะ
เฮ้ยยังไม่เหมือนกันอ่ะอยากเล่นกลางรุกเหมือนกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออเล่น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 เอ่อที่กับเพื่อนก็เล่นกลางรุกป่ะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เล่นบอลสิบเอ็ดคนนะเนาะ
เล่นมั่ว
เออเล่นมั่ว <laughs> ตำแหน่งมั่ว <laughs> โอเค ไปครับ
เอ้า
ไปแล้วนี่ไง โอ้
โอ้ไม่มีแต่ไฟเออ
ไฟเออร์ แจ็คสันโอ้เจฟเฟอร์สันนึกว่าแจ็คสันคิดถึงถึงแต่แจ็คสันไม่ต้องพูดเยอะครับผมเรามาเงียบๆฮึบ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 
โอ้เงียบเงียบเหมือนกันเลยอะ
อะไรวะเอ้ยได้ไฮไลท์อย่างน้อยๆได้ไฮไลท์ตัวแรก
โอ้ ไม่เอาไม่ไม่ไม่ใจอ่ะ
ไม่เป็นไรขายได้ไงขายเอา Select Booster นี่ขายโชว์เลยนี่นี่นี่ Select Booster สี่ชิ้นโชว์เลยฮะขายทิ้งเลยครับสูตรเรา
เออเว้ย หนึ่ง สองสาม แค่เนี้ย
<laughs> กดข้ามนี้เผื่อ Drogba มา
โอ
เนี่ยด็อกบาเฮ้ย
้ อดัม
อดัมอีกแล้วเหรออดัมกับคุกนี่มาสองรอบ <laughs> เริ่มท้อแล้วเริ่มท้อแล้ว ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สามสิบห้าบาทนะที่เล่นมาสองปีก่อน
ใช่ครับ
เออเฮ้ยปีที่แล้วปีที่แล้ว ขอให้ได้สักตัวหนึ่งเถอะอืม
โอ้โห
แล้วมันเทาตลอดเลยว่ะ บิซูมา จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสอง ไอ ดี นะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้สูตรนี้นะครับใช้ทองเปิดก่อนหนึ่งร้อย เอาดิ
เอ้า
<laughs> ใช้ทองเปิดก่อนหนึ่งร้อยครับ ปุ๊บอ่า
มันจะไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ครับและ
แล้วเปิดฟรีก็ได้เลย
แล้วเราก็จะเปิดฟรีได้ครับผมสูตรนี้นะบอกเลยนะครับเพิ่งคิดเมื่อกี้เองนะครับผม <laughs>
สูดสูดสูด
อ่าถ้าเปิดได้ขึ้นมานะแล้วลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วถ้าไม่ได้ก็อย่ามาด่าผม <laughs> อ่าแล้วก็เปิดฟรีครับ
โอ้โหง่ายรอบสุดนี้
ฮึบฮึบ ฮึบโอเคจะบอกว่าอย่าไปหาทำนะครับ
เออ <laughs>
<laughs> ดาโล เหล่า epic ตัวเก่าๆวิญญาณของท่านทั้งหลายจงดลบันดาลใจนะครับผมเชิญชวน Drogba หรือ Hazard มาร่วม ทีมด้วยเถิน
อะไรอ่ะ
สาธุเพียง
เที่ยง
ทำไมคนอื่นเขาได้ฟรีกันจังวะ ไอ ดี สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมเปิดมา ครึ่งค่อนชั่วโมงชั่วโมงกว่าเลยนะครับผมเนี่ยกว่าจะเข้ากว่าจะออกนะครับไม่ได้สักตัวนึงนะครับอันนี้เรา
ทำไม่ได้อะ
อันนี้เราไม่ได้รี ไอ ดี นะคือมันเป็น ไอ ดี ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมเนาะถ้ามันได้มันก็จะมาเติมเต็มทีมเก่าของเรานะครับผมแต่มันยังไม่ได้เลยอันนี้ ไอ ดี สุดท้ายครับปะรวมพลังเอเวนเจอร์ครับผมไปลุย
โอ้โห
ขอสักตัวหนึ่งเถอะสักครั้งหนึ่งเถอะอ
โอ้โหื
มอ่ะทบทวนความจำกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เปิดได้ฟรีนะครับขอคนจริงนะครับ <laughs> ไม่ติงนังนะครับผมคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมเปิดฟรีได้ใคร นะหรือใครเล่นหลาย ไอ ดี นะครับเปิดไปสิบ ไอ ดี ห้า ไอ ดี นะครับเปิดกันได้บ้างหรือเปล่านะครับส่วนพวกเรานั้นไซส์เปิดไปเกือบยี่สิบนะครับผมไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับผม
ไม่ได้อะ
<laughs> ก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราใช้ทองเปิดตามล่ากันต่อนะครับผมสำหรับไอ
ครับ
ดี Full Team Chelsea นะครับโอเคนะครับ
ใครไม่กดติดตามช่อง
Flintzaghi Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย ใครเนี่ย เคลลี่